ตอนนี้ด้าน59ก็เขาเรียกอะไรสีหมดแล้ว
นวดเขาไม่เรียกสีเขานวดเรียกนวด
นวดหมดแล้วนวด
นวดคือตีเม็ดออกจากรวงอะนะ
ตอนนี้ได้ไปกี่กระสอบครับ
พื้นที่3 ไร่เราใช้ GPS จับเฉพาะที่ทำนะไม่ได้รวมคันนาไม่ได้รวมสระไม่ได้รวมอะไรเอาเฉพาะพื้นที่ปลูกอ่ะ3 ไร่ 3 ไร่นี่ผลผลิต110กระสอบ รวมทั้งข้าวที่ปนที่เราคัดออกนับหมดนะแต่ว่าที่เราคัดออกอ่ะที่มันเป็นน่าน59แท้ๆเนี่ยได้104กระสอบ
104กระสอบพื้นที่3ไร่
พื้นที่3 ไร่สอบหนึ่งก็24 กิโล
ประมาณคร่าวๆ
ประมาณคร่าวๆ24ก็100สอบก็2 ตัน 4ใช่ไหม2 ตัน 4ส่วนที่เหลือ ตรงนั้น ที่มันไม่ได้มันเป็นที่ลุ่มน้ำท่วม แต่ที่มันได้แน่ๆคือแปลงเนี้ยได้ไร่อยู่
แปลงที่
แปลงอยู่ข้างบนขึ้นมาหน่อยแต่ไอ้ที่มันหายไป500 โลอ่ะ มันจะอยู่นั้น อยู่ที่นาลุ่ม
แปลงแรกที่เราบอกว่าเราแกล้งบ่อยโดนแกล้งบ่อยๆเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำบ่อยๆ
นะ แปลงโน้นแปลงลึกอ่ะที่ติดสระตาแองอ่ะ
อ๋อ ไอ้ที่ข้าวสูงกว่าเพื่อนตอนนั้นนะ
ข้าวสูงอันนั้นมันน้ำมันท่วม มันก็เลยลดลง แต่ถ้าเป็นพื้นที่ปกติได้แน่นอน ได้แน่นอนแต่ทีเนี้ยพ่อไปขายเมื่อเช้าเนี่ย ได้ราคาเท่ากับมะลิ
เพราะว่า
เพราะว่าข้าวพ่อสวยเม็ดสวย แล้วก็พ่อก็เป่าฟางเป่าอะไรออกนะอันนี้ข้าวแห้งนะ ที่บอกว่า2 ตัน 4นี้เป็นข้าวแห้งนะแต่โดยทั่วไปการนับข้าวเนี่ยเขาจะนับ ข้าวสด ที่ทางภาคกลางเขาว่าได้ตัน2 ตันได้เท่านั้นเท่านี้คือเขาอุ้มสดไปขายเลยนะเพราะฉะนั้นน้ำหนักมันก็เพิ่มขึ้นถูกไหมล่ะ
อ๋อ
แล้วก็ส่วนที่มันน้ำท่วมก็หายไปคือมันได้แน่นอนแต่ของเราเนี่ยมันเป็นข้าวแห้ง มันเป็นข้าวแห้งน้ำหนักก็ข้าวแห้งก็หายไป 25% น่ะ สมมติว่าตาก100 โลนะ มันก็จะเหลืออยู่ประมาณ75ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเกี่ยวยังไง เกี่ยวช่วงสดมากสดน้อย ข้าวกรอบไม่กรอบอันนี้มันเอาแน่นอนไม่ได้นะแต่ของพ่อที่นั่นก็คือพันธุ์ข้าวแห้ง ข้าวแห้ง
ก็ได้ราคากว่าเขาด้วย
และราคาเท่ากับมะลิเลย
ก็การนวดนี่ก็เราถ่ายให้ดูแล้วเนาะใช้เครื่องนี่เครื่องนวดที่ ผลิตขึ้นเองโอ้เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะครับใครที่อยากจะ ทำก็ได้เนาะพ่อเนาะไอ้นี่เราอัปเดตจากแหมาเป็นนี่แล้ว
<laughs>
<laughs> มาเป็นตะแกรงเพื่อ
แต่แกงเพื่อว่ากันฟาง
กันฟาง
แต่ตามหลักมันต้องคุมหมดนะ
อืม
การข้าวกระเด็นต้องคุมหมด ก็ใช้เหล็กฉาก1 นิ้วเอา3 มิล บางหน่อย อันนี้ก็เหล็กก่อสร้าง ไอ้ตรงนี้ก็นิ้วครึ่งเพราะว่านิ้วครึ่งมันจะพอกับตีนตุ๊กตาไง เนี่ย ไอ้ตุ๊กตานี้เราซื้อจากเพจ ออนไลน์ก็150 บาท ตัวละนะตัวละ
ใช้2 ตัว
เดี๋ยวเราจะพัฒนาเป็นพัดลมแล้วก็มีเครื่องติดเคลื่อนย้ายใส่ล้อลากไปได้
อันนี้ก็เป็น ปีหน้า
ปีหน้า
ปีนี้ก็เป็นตัวทดลองก่อนแต่ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสำหรับปีนี้น้ำหนักอะไรได้ราคาได้ถ้าเราดูแลดีเนาะเราก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้สินค้าของเรา
ปีแล้วในจำนวน5 ไร่เท่ากันนะเนาะ ได้ข้าว80 ถังเอ้ย80 กระสอบ แต่ปีนี้คาดว่า200ขึ้นนะ
นา5 ไร่เนี่ยนะ
นา5 ไร่เท่าเดิม
อันนี้ก็เป็นที่ เกี่ยววันนั้นนะครับขาวหอมวิสุทธิ์1 ไร่1 ไร่กว่า1 ไร่1 งานประมาณ ได้ประมาณตัน
ครึ่ง
ตันครึ่ง
ข้าวอันนั้นนะข้าวดิบนะ
ข้าวสดข้าวสด
ข้าวสด
แต่ว่าตากแล้วไม่รู้จะได้กี่กระสอบเดี๋ยวเรามา
อัปเดต
กรอกแล้วจะอัปเดตให้ดูนะครับว่าในพื้นที่1 ไร่ได้1 ตันจริงไหม ที่เป็นข้าวแห้งแล้วนะ
แต่ส่วนใหญ่ถ้าข้าวแห้งไม่ถึงถ้าข้าวแห้งไม่ถึงนะไอ้โดนปกติแต่ถ้าเป็นข้าวสดได้ เพราะน้ำหนักมันก็หายไป แต่เราก็ดูเพราะว่าเม็ดมันสวยเม็ดมันสวยเราดูแลดีเม็ดมันสวยน้ำหนักดี เอาไปขายเมื่อเช้านี้ก็20 กระสอบ20 กระสอบ
เอาพันธุ์ไหนไปขาย
น่าน
เอาน่าน59ไปขายก่อน
น่าน59เบอร์18ไปขาย
20 กระสอบได้เงินกี่บาท
6,000
6,000
ปีที่แล้วขายได้ 3,000
3,000 นี่คือ20 กระสอบเหมือนกัน
ก็ไม่รู้มันข้าวมันไม่สวยเนอะ
ปนด้วยใช่
ปนอะไรด้วยอะไรเงี้ยแต่ได้เงินมา 3,000 <laughs> นอกนั้นก็เอาไว้กินแต่พอดีคุ้มปีแต่ปีนี้ล้นหลามล้นหลาม
ล้นนา
ล้นนาล้นนา
โอเคครับก็ใครที่สนใจอยากจะทำตามก็ไปติดตามในช่องได้นะครับสำหรับคลิปการทำที่เราทำไว้ตั้งแต่แรกแล้วพ่อเนาะ
ครับ
สรุปแล้วกี่กระสอบ
46
46นี่คือ อุ้มครึ่งป่ะ
อุ้มครึ่ง
อุ้มรถน้อย
อุ้มรถน้อย อีกอย่างหนึ่งมันเขาตากเนาะมันแห้ง
ตากแห้ง หัวเฉลี่ย23 กิโล
นี่จิ้มเครื่องคิดเลขของแล้วนะครับ46คูณ23ถุงนึงเฉลี่ย22 23 โลนี่เนาะ ได้ 1,058 ก็ตันกว่า
มันไล่กับหนึ่งงาน
ไล่กันหนึ่งงาน ก็ถือว่าประสบความสำเร็จกว่าทุกปี พูดถึงอัตราการแตกกอแล้วก็รวงข้าวน้ำหนักข้าวที่ได้มาโดยรวมนะครับจากที่ ไม่เคยได้เยอะขนาดนี้
แต่พันข้าวเราขายอยู่50 บาท ถ้าเราขายเป็นพันข้าว ก็จะเป็นเงินเท่าไหร่ไร่หนึ่ง
อันนี้คือผลผลิตต่อไร่นะครับอันนี้ไร่กว่าๆไร่หน่อยๆไร่กับอีกงานนิดๆ ผลผลิตก็อย่างที่เห็นนะครับสำหรับพันธุ์ขาวหอมวิสุทธิ์นะฮะ ตอนนี้มีสั่งจองไปเยอะแล้วใช่ไหมพ่อ
สั่งจองมา เท่าไหร่ล่ะ20 ถุงละ
20 ถุง
ถุงละ25นะ
ถุงละ25 กิโลนะครับ
อันนี้ต้องไปคัดไปเป่าอีกนะ
ใช่ต้องไปอันนี้ส่วนนี้เป็นที่เราใช้รถเกี่ยวแล้วเราจะไปกินนะครับ
เอาไว้กิน
ใช่ถ้าพวกที่ทำพันธุ์ตอนนี้แม่ๆกำลังเกี่ยวอยู่ตรงนู้นนะครับ นู้นฝั่งนู้นนะครับกำลังเกี่ยวกันอยู่อันนี้เราใช้รถเกี่ยวเพื่อจะไปกินกันก่อนนะครับใช้มือเกี่ยวก็จะละเอียดกว่านี้หน่อย
ทำแค่1 ไร่ก็พอกินแล้วครอบครัวใหญ่หน่อย
ไร่เดียวก็ได้40 กระสอบ46ใช่ไหมเมื่อกี้ ก็เหมือนเดิมครับสนใจก็สั่งจองเข้ามานะครับสำหรับข้าวพันธุ์ขาวหอมวิสุทธิ์นะครับได้ทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพราะไงผมทำคลิปแล้วลง2ช่องอยู่แล้วลง2ช่องทาง3ช่องทางนู่นแหละกับ Facebook ส่วนตัวนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับการทำนานะครับนาโยนเนาะฝากไปชมคลิปด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ ผลปรากฏให้เห็นแล้วว่าที่เราทำกันมาตั้งแต่แรกวันนี้ก็ประสบผลสำเร็จนะฮะ
ผลผลิตอยู่ในเป้า
ทั้งการดูแลดินดูแลหญ้าเปลี่ยนสูตรปุ๋ย ต่างๆนะครับ ทำให้ผล ประจักษ์เห็นเป็นตัวเลขที่ชัดเจนแล้ววันนี้นะฮะ โอเคครับสั่งจองเข้ามาแล้วกันนะครับวันนี้ลำลาไปก่อนเดิมสวัสดีครับ